อร่อยไหมเค้กคุณโด
ของน้า1,400กินตั้ง3 วัน
ว้าว
สั่งอนุอะไรไอ้เค้ก
ครับผมนี่ก็เดือดปุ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 ดอยู่นะครับ
กด subscribe ให้น้องตุลย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ค่ะเข้าสู่ช่องตุลย์พาทั่ว
ไปไหนวันนี้
วันนี้เราจะพาไปที่วัดถ้ำเสือค่ะ
ครับผม ไปทำอะไรวันนี้
เราเคยไปแล้ว
ใช่ไหม
ตอนนั้นเราพาเดินขึ้นเขา
ใช่ครับเลยเคยมีคลิปของเขาแต่วันนี้เราไปทำบุญนะ
ใช่
คล้ายวันเกิดของพี่โด่งนะ เราก็ถือโอกาสไปทำบุญด้วยโอเค
จริงๆอยากกิน จิ้มจุ่ม
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่วัดบรรยากาศนะเป็นไงนะเซียว
ตอนนี้ค่ะก็มาถึงแล้วค่ะ
มาถึงวัดถ้ำเสือนะครับไอตอนนี้นะนี่ครับข้างหลังเป็นว่า เป็นไอเขาเรียกอะไรหอระฆังไหม
ไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญกันข้างในนะครับ นี่วันนั้นที่เราขึ้นไปวันนั้นนะ
ใช่
ยอดเขา
สูง
นะโอเค
สูงมาก
เราไปทำบุญกันก่อนนะ
ค่ะ
เซียว ครับผมเขามีจุดคัดกรองนะครับ โอ้โห ตอนนี้ทันสมัยมากนะน้องตุนนะแบบปึ๊บแล้วก็มีเจียวลงมาเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน
หนูจำได้ว่าเคยมาแล้วก็เจอบ่อน้ำใหญ่
อ๋อบ่อน้ำอยู่ข้างหลังไง
ๆใช่มันเป็นบ่ออะไรอ่ะ
บ่อน้ำประปาเขาเลยน้ำที่เราใช้
หนู เมื่อก่อนหนูคิดว่าบ่อจระเข้
นี่ครับศาลาอันดามันนะ
มีลิงเลย เมื่อก่อนมีลิงเยอะมากอันนี้ไม่ค่อยค่อย
ใช่ครับเรามาครั้งก่อนเราซื้อ ไอ้อะไรนะอะไรสังฆทานนะ เอาน้ำเอาข้าวมา ลิงดึงอะ <laughs> เราพอเราจะดึงกลับมันแยกเกลี้ยวใส่ตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่
ใช่ ที่ว่า
บรรยากาศ
เป็นธงที่ว่าเขา
เนี่ยภูเขา ว้าว เริ่ม
ตอนนี้ลิงหายไปหมดเลย
น่าจะไปเล่นน้ำมาเพราะว่า
ฮะ
น่าจะไปเล่นน้ำตรงนู้น
เล่นน้ำ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะน้องตุนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาไปเลย
เจ้า คนไม่มีเลย น้อยอ่ะ
เงียบดีเลย
นะคะก็ได้ชุดสังฆทานมาแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวเรารอพระนะรอพระนิดแป๊บเดียวนะโอเค
ได้
<laughs> พระฉันอาหารเนี่ย <laughs>
วางเตรียมไว้นะครับ
เอามาสั่ง ไม่เอา
เอากราบพระกราบพระสองสาม
เอาหมวกออกก่อนหมวก
สามหนึ่งสามเจ็ดแล้วนอนเลย
สิ้นตัวแล้ว
สาธุ
สาธุ
ถวายยกมา
สาธุ
ที่เป็นกวดน้ำ ท้ายลงท้ายลงไหม ท้ายลง ง่ายกว่า น้ำเลยครับ น้ำเลย ยาถาวิวาปุราปริปุเรติสากรังปาชันโตปนาลโตนาโตโสยถา
สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาธนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรม
ภวะวิวาจันตุสาภโลโควินาศตุมาเต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาน สีเรสเนจังวุธาปจายโน อโรธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภารังอนุโทภรโทธีโรวันนโทปฏิภาณโท
วาทานติอายุวโนสุขัง พระลัง พระโททีโรวันโทปฏิภาณโทสุขาสตาปาเมธาวีสุขังโส
ตถาธาเมธาเวสุขังโสอภิกาจริอายุงตตวา
อธิคาจติอายุวะ พลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโททีคายุยาสวาโหติยาทยาโขปปัจติติ
นังสุขังจะปฏิภาณโททีคายุยาสวา ยาตยานถูปปาชติตีดักเทียนถึงน้ำเลย ปากมาแต่น้ำน้ำที ลูกสาวมานี่ แต่ถุงมือเลยเด็กเลย ลงมาจานเลย ยืดครับจังมาของครับยืดได้ อายุเท่าไหร่เนี่ย10แล้ววะโอ้ มือตัวที่ตัวไว้ในที่ค่ายที่ยืนครับได้ครับ อะไรบ้างของเขาก็มาเอาให้แม่
ลงไปนะ จงวันเกิดให้หลวงตามัดให้ดิ
วันนี้วันเกิดนะ ออกมาเกิดว่าเกิดความรักพอดีเลยนะ วันแรมตายวันแรมตายนะ พ่อวันนี้วันแรมตายเด็กคุณจะ
น้องตุลเป็นไงบ้างฮะ ไอ้ฟ้าเดี๋ยว
พ่อวันนี้วันแรมตาย
สนุก
รู้สึกใจมันโล่งไหม
ก็ไม่มีคนเลย
เงียบ
ใช่
มา
กราบพระก่อนเร็ว ไหว้พระ
ของจังวันนี้นะ
<laughs>
แล้วพ่อคะก็จะพาไปทัวร์ถ้ำเสือ
เราจะไปดูถ้ำเสือนะ
นี่อยู่ตอนเหรียญนี้
เอา ไปนำเดี๋ยวเข้าไปตรงไหน
หนูจำได้ว่ามากกว่ามันจะมีถ้วยสักอย่างเลยให้เราโยนเหรียญ หนูว่าเคยโยนแล้วแต่ไม่ได้เลย
เขาให้โยนมันมี ไอเขาเรียกอะไร พระพุทธบาทนะ นี่ครับถ้ำเสือครับจะอยู่ที่เรา หลังเรา นะ เอาน้องตุลน้องเดินไปเลย
ระวังลื่น
ระวังลื่นนะครับ ว้าว
นี่นะมันก็จะเป็นแบบนี้ มีรูปเสือเต็มเลย
นี่ครับ นี่ถ้ำเล็กนะครับไปดูถ้ำใหญ่ถ้ำจริงเลยนุ่ง นี่ครับอยู่ข้างในครับ
นี่ไงนี่
นี่ครับ ว้าว
จำได้เดินมาแล้ว
ใหญ่โตเลยครับ
เนี่ยให้โยนเดินตรงนี้หนู
ไหนนี่ครับนี่ครับเดี๋ยว นี่ครับเขาจะโยนเหรียญนะครับ
โยนถึงไหม
โยนให้ถึงแท่น
ใช่
<laughs> ให้ถึง อ้าว
เดี๋ยวหนูไม่โดนเลย หนูไม่แม่น
<laughs> นี่นะครับคือที่ถ้ำเสือนะถ้ำที่อยู่ ใหญ่มากนะครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราพาไปไหว้
ไป
เจ้าแม่กวนอิมนะโอเคเดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะ
อ่ะ
See you
อยู่ ยังงงเลย
เนี่ยเราจะพากันไปที่
เนี่ย
เจ้าแม่กวนอิม
อะไร
นะ
เมื่อก่อนเราเคยไปไหว้ไหมอ่ะ
อือฮึ ใช่ เมื่อก่อนคนเยอะมากนะน้องตุนนะโอ้โหแต่ช่วงนี้มันโควิดเนาะ
ใช่
เราก็
เนี่ยหนูอยากได้อันนี้ไป กลับบ้านผูกไว้ที่บ้านแล้วก็เอาไปเล่น
เล่นตรงไหน
มันเป็นยาง
เมื่อก่อนคนนะตุนนะทั้ง
ใช่
ฝรั่งทั้งจีนทั้งโอ้ มานี่
พม่า
เต็มหมดนะครับแต่ช่วงนี้เรา นะครับเราจะไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะองค์ใหญ่ๆนั่นนะ
นึกได้อยู่ประเทศเดียวคือพม่า
วันนั้นเราขึ้นตรงไหนวันนั้นเราไปพิชิตแล้วใช่ไหมยอดเขาถ้ำเสือใช่ไหม
ตรงนี้
ใช้เวลา
เมื่อก่อนเคยขึ้นแต่ว่าขึ้นได้แค่ครึ่งทางเพราะว่าแม่เจ็บขา
45 นาทีนะวันนั้นนะเราทำสถิตินะ
ใช่
คนอื่นเขา15 30เรา45
บางคนเขาก็ขึ้นช้ากว่าเราอีก
เอ๊ะ
ไปดูลิง
ก็คือเราระดับหนึ่ง ลิงมาเล่นน้ำแถวนี้เนี่ยเลย
หนูไม่เห็นน้ำเลย
นี่ครับทางขึ้นยอดเขานะครับตอนนี้ก็มีคนลงมาแล้วกันแล้ว สนุกมากๆนะ EP
หนูก็ยังงงเลยว่าเขาขึ้นไปได้ยัง
พิชิตยอดเขา โอ้ สนุกมากๆแล้วก็วิวไหมวิวเป็นไงบ้าง
สวย
วิวสวยมากๆครับโอ้โห
ตอนนี้อาจจะไม่สวยก็ได้เพราะว่ามันร้อน
<laughs> ตอนนี้ร้อนแล้ว
เฮ้ยลิง
ครับลิงอยู่ตรงนี้โอ้นู่นนะครับลิงเล่น ตะวัน เอ้ย
มันแต่งหน้ามาเลย
เยียบเลย นี่นะครับเราถึงแล้วนะครับ
หนูว่าเมื่อก่อนเราไม่เคยเดินมาทางนี้นะ
ในนี้มีอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ไปถ้ำนะครับ อันนี้ถ้ำมือเสือถ้ำลูกธนูถ้ำลอดนี่ ถ้ำปลาไหล
เราเคยขึ้นไหม
วิวสวยเหมือนกันนะครับ สวยมากๆข้างในข้างหลัง
ลิง สไลด์เลย
เดี๋ยวเรามาไหว้ เดี๋ยวแม่ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะ
ไป
นี่ครับเจ้าแม่กวนอิมนะครับองค์ใหญ่มาก ว้าวบรรยากาศ นี่ครับเราได้ดอกไม้มาแล้ว นะเดี๋ยวเราไหว้เดี๋ยวรอพร้อมกันแป๊บ เขาต้องมีอะไรน้ำมันนะ น้ำมันตะเกียงให้ชีวิตรุ่งโรจน์ นะ
ชีวิตลุงโลกแปลว่าอะไรอ่ะ
ชีวิตรุ่งโรจน์ไงคือโชติช่วงเหมือนไฟเนี่ยมัน ขึ้นไงเติมน้ำมันเติมเรื่อยๆมันจะได้ไม่ดับใช่ไหม โอเคครับครับ อธิษฐานเลยนะ
ปิดคลิปนะคะที่วัดถ้ำเสือค่ะ
ครับผมวันนี้เรามาทำบุญนะเป็นไงบ้างดีใจไหม
มาทำบุญแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดของพี่โด่งด้วย
โอเค
วันที่ 14 กุมภาพันธ์
<laughs> วันอะไรวาเลนไทน์นะ
ใช่
โอเค
ไม่มีแฟนทีพี่โด่ง
<laughs> ขอให้มีไวๆนะ
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเราปิดทริปที่วัดถ้ำเสือนะครับเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปบรรยากาศตอนเย็นนะวันนี้นะโอเค
มีเมียนด้วย
See you
นะคะก็คือบรรยากาศตอนกินข้าวนี้มันเกิดพี่โด่ง
เกิดพี่โด่งครับวันนี้เราทำอะไรน้องตุล
ทำจิ้มจุ่ม
นี่ จิ้มจุ่มอันนี้อะไร
น้ำจิ้มแจ่วของพี่โด่งทำ
น้ำจิ้มเจียวคือไอ้จิ้มจุ่มนะน้องตุลนะคือบ้านเราชอบกันมาก
ชอบกินน้ำจิ้มแจ่ว
อ้าวแล้วก็คือมัน เราอยู่กันหลายคนนะแล้วก็ซื้อไม่กี่บาทเองแล้วก็
ใช่
อร่อยนะทุกคนชอบ แต่วันนี้มีพิเศษ พิเศษ เนี่ยครับนี่ครับเตรียมพร้อมนะครับ
หนูที่จริงอะหนูไม่ชอบกินอันนี้ไม่รู้ทำไมหนูชอบกินแต่ตับ
<laughs> สายตับนะ
บำรุง มา
เฮ้ยไม่ได้
ตั้งโตจะเลี้ยงเอง
น้องตุลร้อน ร้อนเดี๋ยวก่อนต้องเติมน้ำอีก
อยากกินอ่ะ หนู
เดี๋ยวเราแป๊บเดียวเดี๋ยวเราพร้อมแล้วใกล้แล้ว
แล้วก็มีชีสปลา
พี่โด่งเป็นไงบ้างถามพี่โด่งดิพี่โด่ง
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
ฮะวันนี้วันเกิดพี่โด่งเป็นไงเอาอวยพรให้พี่โด่งหน่อยเลยถอยมาหน่อย
ถ้าหนูอวยพรไม่เป็น
ให้พี่โด่งแบบไหนอะให้พี่โด่ง
มีแฟนไวๆแค่นี้
ฮะไม่
เป็นแฟนไวๆอ้วนท้วนสมบูรณ์อะไรแบบนี้อะไรนะ
เอา ไม่เอาไม่
14 กุมภาพันธ์แล้ว
ให้หาคู่นะ
อยาก
ให้หาคู่ไวๆ <laughs> โอเคพี่โด่งมีอะไรพูดไหม
มี พูดอะไรดี ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มา
ทุกคำอวยพรเลยนะ
ที่คอมเมนต์อวยพรนะครับขอบคุณมากนะครับ
อวยพรเยอะมากครับผมขอบคุณมากๆครับผมอวยพร
ขอให้รวยๆเฮงๆทุกคนนะครับคนที่มา
ครับผม
คอมเมนต์และอวยพรวันเกิดให้ผมนะครับ
โอ้โห see you
จะได้มีบ้านอยู่ๆอยากได้
เดี๋ยวพี่โด่งได้ทำบ้านนะ นะ see you see you แป๊บนะ
บ้านจะหลังเล็กหรืออยาก
สักครู่เดี๋ยวเราเก็บตังค์ก่อนนะหลังเล็กๆแต่มีความสุขนะเอาแฟน 3 คนนะพี่โด่งเอาแฟน3คน
กี่บาทจะเก็บตังค์
<laughs> อันนี้อะไรน้องตุล
ชีส
ชีสนะครับเราจะลองว่ามันเป็นแบบไหนเราจะทำแบบไหนนะโอเค
ไม่รู้ว่ามาทำอะไรกิน
see you
อยู่
แอนคุ้งไงนะ
ได้ที่โอ้โห น้องตุลว้าว
หนูยังไม่ได้ชิ้นเลย
พร้อมหรือยัง
อ่ะ
โอ้ พี่ตั้มดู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 ว้าวซิว
เอาใส่ลงไป
นี่นะครับคือ
วิธีการกินแบบใหม่ชีส
ชีสชีส ว้าว
ได้แล้ว
มันจะยืดไหม
ได้แล้วครับ
ชีสต้มชีสลวก
เอาชีสมาจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วโอ้ อีสานครับครับโอ้โหยืดนะครับยืดนะครับในตั้มยืดไหม
อีสานพาสวงนะครับ ยืด
นี่ครับอันมันยืดไข่หรือชีสอันนั้นยืดนะ
ชีสทั้งชีสทั้งไข่เลย
ยืดเลย
นี่ดู
ว้าว ยังไงบ้างเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน
เอาชิมก่อนชิมก่อน
ว้าว
ว้าว
ข้าวผัดชีสนะครับ
มันไม่กินยังไงคุณตั้ม
หอม
คุณโดงลองแล้วเมื่อกี้นะมันเป็นกลิ่นก็คือ
ลองแล้ว หอมหอมมันหอมนมอะครับ
มันเป็นนมใช่ไหมมันเป็นกลิ่นนมใช่ไหม
มันนม ครับผม
อร่อยครับ
เดี๋ยวนะเรามีชีสนะเรามีวัตถุดิบมีหลายๆอย่าง
อันนี้เราลองกินแบบใหม่ดู
นะ เดี๋ยวเราจะ burn นะเราเอาหมูบางๆวางแล้วก็เอาชีสโรยแล้วลอง burn ดูนะ โอเค see you เรา วัตถุดิบเรามีนะไอ้ตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะลอง burn ดูนะมีตับนะเรามีเนื้อแล้วเราจะโรยชีส ว้าว
อ้าว
มาเอาจะทำทีต้องทำให้
เนี่ย
มันแจ่มๆใช่ไหม
น่า
ครับผม
โอเคนะ
รับประทานมากเลยครับ
เดี๋ยวเราจะ burn นะครับ โอเค
เล่นก็เบิร์นวันนี้ไหมอ่ะเขาเบิร์น
<laughs>
คุณก่อน อย่างกิน
นี่ครับ burn มาเบานะ
ครับ นี่ครับดูดิครับ
โอ้โหชีสละลายครับชีสละลาย
หวานแน่นอนครับ
หวาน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 
หวานยิ้มแน่นอนครับ
ว้าว
เราไปทำบุญกันเลย
ได้ที่แล้วครับ
โอ้โห
ได้ที่แล้วครับ
หอมคือกลิ่นนะกลิ่นหอมมากๆเลย
หอมมาก ครับ ครับผมหอมมาก
ว้าว
โอเคพอแล้วครับพอแล้ว
ว้าวโอ เค see you
โอเคนี่นะครับ
มีเดียมแร
เยี่ยมเลย
medium ครับ เดี๋ยวนะครับเราจะชิมนะ
นะครับ โอเคครับ
อันนี้คือน้ำจิ้มอีสานนะ
โอเคครับ
ชีสนี่มันของยุโรปไหมของ <laughs> เอา
มันเข้า
โอเค
เอาลองดูครับ
กันได้
เอานี่นะ
ดูครับ
มันยังมารวมกันได้เลยนะ
ดู นั่นมันต้องได้เราต้องลองโอ้โห
นี่ครับ
ยืดครับยืด มีเดียม
ร้อน เป็นไงบ้างครับอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
นี่เนื้อละลายในปากเลย
ครับโอเค
อันนี้เป็นตับอันนี้เป็นตับ
พูดซะอยากเลย
นะครับ
ตับตับตับ ตับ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 โอ้ยืดครับชีสยืด
อืม
ว้าว มีแต่ชีสอะตับไม่ได้อะ เดี๋ยว
เมาแล้วไม่ขี้ตะเกียบมันไม่ถูกแล้ว
โอ้ เอา
ครับนี่ครับเอาไปจิ้มไปเลยครับ
นี่นะ เอา
เราลอง
อืม
ยืดเชียว
น้ำลายไหลเลย
ซีรู
See you.
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้
วันนี้เราจะมา
ฮานาเบียแล่ปลาหมึกนะโอ้โหโซกดูครับ
หมึกสดครับหมึกสด
เกาะด้วย
ซาซิมิซาซิมิ
เราแล่สองตัวพอเนาะ
ตัวพอ
ครับผม มันเกิดพี่โด่งนะครับตอนนี้พี่โด่งกับพี่ตั้มคือใส่กันแบบอุตลุดเลย
กำลังรับประทานเลย
เราไปตกบึกมาครับเดี๋ยวเราจัดไอเรานี่มีครับวาซาบิมีโชยุนะ แต่มือแร่นี่เราสั่งตรงมาจากให้รองประธานสายเมาเลยครับจัดมาเลย นี่ครับนาเบียร์เริ่มแร่แล้วครับ
ตอนนี้เราก็ได้ผ่าท้องแล้วนะครับ
ครับผมอันนี้คือเราไม่ได้ล้างน้ำจืดแล้วนะเบียร์เมื่อกี้นะเอาน้ำทะเลมา
นี่เราก็ เอาน้ำทะเลมาด้วยนะ
แช่น้ำทะเลแล้วก็ออกจากน้ำทะเลมาแบบ
นี่ยังไม่ตายเลย
ยังขึ้นเม็ดเลยครับ
ยังวิบวับเลยครับ
วุบวับวิบวับ นี่ครับทำไมเราต้องเอาหนังออกด้วยครับนาเบียร์
มันเหนียวมันเหนียว
อ๋อมันเหนียวใช่ไหม
มันเหนียว
ถ้าเราเอาหนังออกแล้วเราเวลาเราเคี้ยว
ใช่ครับ
มันจะกึบกับกึบกับเลยใช่ไหม
หนังมันจะเลี่ยนๆหน่อยๆ
โอ้โห
ถ้าออกมันกินง่ายกว่า
ดูครับวิบวับวิบวับเลยครับโอ้โหสังเกตนะครับหมึกสดๆนะครับใครไปตลาดไปอะไรนะครับ
ตามันจะใสนะตามันจะเขียวๆ
มันมีเขียวๆเนี่ยครับถ้าเห็นเขียวๆนี่ซื้อได้เลยเพราะว่าถ้าว่าไอจะเอาสดกว่านี้ก็คือไปกินในทะเลแล้ว
ตามันจะเขียวนี่คือมันสด ต้องลงไปกิน ในทะเล
<laughs> จริงๆครับครับไอ
เอาไปยาวๆไหม
ได้ครับได้ครับได้
มันจะได้
คือนี่ ให้มัน
เต็ม
เต็มที่ใช่ไหม
ที่หน่อย
ครับเนี่ยคือครับถ้าเห็นตามันเขียวๆนี่คือซื้อได้เลยครับไม่ต้องกลัวเลยไม่ได้มีแช่ยาแน่นอนถ้าเห็นเขียวๆนี่ <laughs> โอ้โห ว้าว โอ้โห ใช้งานเลยนะครับให้รองประธานสายเมาว่า <laughs> เล่เลย
โทรมาแรกโดยเฉพาะ โทรมาชวนแรกหมดโดยเฉพาะเลย
ว้าวน้องตุลชอบอะไรน้องตุล
ชอบกินตับ
ชอบกินตับใช่ไหม
<laughs> จะไปโหระพา
<laughs> ว้าวว้าวกินผักด้วยเหรอ เอาผักให้แม่ใช่ไหม <laughs> กินผักด้วยว้าเก่งจริงๆวะ โอ้
ใบโหระพามันกินไม่ได้
อร่อยอร่อยอร่อย โอเคครับ
โอ้ย
เสร็จแล้วยัง
ตอนนี้เสร็จแล้วครับหมึกสดครับหมึกสด
นี่ครับคือ
สดดิกๆครับหนวดยัง
สด ยัง <laughs> คือสดมากๆนะครับ
ยุบยุบยุบครับยุบอยู่เลยครับ
วันนี้เรามีวัตถุดิบเราทำครบทุกอย่างเลยนะโอเคเราไปติดตามดูเลยช่องตุลย์พาทั่วนะ
โอเคครับ ครับ
See you เอา
เอาละครับถั่วเขียวบดครับถั่วเขียวบด หมึกกับถั่วเขียวบด
<laughs> นี่ครับนาเบีย จะชิมให้ดูนะครับไอ
อะไรนะ
หมึก
หมึกกับหมึกสดๆกับวาซาบิ
สดๆมาวาซาบิครับผม โอ้โห น่ากินมากๆนะฮะ <laughs> โอ้โห น้ำมะตูมอ่ะน้ำมะตูม
ขึ้นนะครับขึ้นครับ
<laughs> ขึ้นบนใช่ไหมวันนี้ <laughs> โอ้โห <laughs> ใบหัว โอ้ โอ้โห เป็นไงบ้าง
แสบหมกดีครับ
เสมุกโอเคเดี๋ยวผมชิมให้ดู
เอาครับเอาครับ
นะอันนี้ดีผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตเลย
จิ้ม ไม่โดนถั่วเขียวเลยเอ้ย
ขออนุญาตได้ไหม เอา นี่นะ
เอาละครับเอาละครับ ดูครับดูสีหน้าครับ กินบ่อยครับกินทุกวัน ไม่น่าขึ้นนะหมูนะ ขึ้นไหม
อร่อยมาก
เออ
ๆมันหวานมากๆเลยครับ
หวานนะครับ
ซีรู
ซีรูครับซีรู รูเยอะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy
Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดครั
ครับคุณโดงครับ
บ รวยรวยครั
โอ
บเซ้รู
โอ้น้องตุน
เอากินเลยเอาใครจะกิน
ขอให้รวยๆนะครับคุณโด่งครับ
ครับผมครับครับ
มีแฟนสัก3 คน
ขอให้มีแฟนทั้ง3 คนนะครับ
เงินในบัญชีสัก3 ล้าน5 ล้าน6 ล้าน ครับผม
เอาเดี๋ยวจะฟ้องเกิดไปยังไง
เฮ้ยเดี๋ยว
ขอมัน
ให้เจ้าของวันเกิดเขาตัดก่อน เฮ้ยคุณตูนคุณทำอะไร
แบบใหญ่
อร่อยไหมเค้กคุณดู
นะ
ว้าว
ที่บ้านน้าสั่งอนุอะไรไอ้เค้ก
ครับผม
โอ
นี่ก็เดือดปุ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 ดอยู่นะครับ
เอพี สั่งมา2 ปอนด์ไปถึงกินได้ก็เลยคิดนั่งมองหน้ากันกินไม่ได้
จบทริปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ
ทางช่อง
ตุลย์พาทั่ว
เซียว
ตอนนี้เสื้อตุลย์พาทั่วขายแล้วค่ะ ตัวละ300 บาททุกขนาดไซส์ค่ะ
ครับผมอุดหนุนกันได้เลย
สวัสดีค่ะ นี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มค่ะ อร่อยทุกน้ำเลยค่ะ ขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ